ของลุ่มน้ำแม่กวงนะครับที่จังหวัดลำพูนกันซึ่งทางด้านของสมาชิกวุฒิสภารับฟังความคิดเห็นประชาชนชาวจังหวัดลำพูนประเด็นการฟื้นฟูและพัฒนาลุ่มน้ำแม่กวงอย่างยั่งยืนชื่นชมทุกภาคส่วนครับที่ร่วมกันดูแลรักษาแม่น้ำ ไปกันที่จังหวัดลำพูนครับพลเอกสกลสัจจานิตสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนอันนี้ในส่วนของพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับคนที่1พร้อมด้วยนายณรงค์อ่อนสะอาดและพลโทอัมพลชูประทุมสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดลำพูนโดยมีนายสำเริงชัยเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมชัยแตงไทยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการน้ำแห่งชาติภาคหนึ่งพร้อมด้วยนายวุฒิชัยรักษาสุขผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดลำพูนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลกับทางด้านสมาชิกวุฒิสภาในการแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำแม่กวงครับ
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในการแก้ไขปัญหาผักตบชวาอันนี้นี่แก้ไขทุกพื้นที่เลยนะผักตบชวาวัชพืชที่มันอยู่ในแหล่งน้ำสำคัญสำคัญของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นในส่วนของลำพูนเองก็คือแม่น้ำกวงตั้งแต่อำเภอบ้านธิ
ครับ ฮะ
จนถึงอำเภอป่าซางที่ตอนนี้เขาประสบกับปัญหาการแพร่กระจายของผักตบชวาวัชพืชเกิดปัญหาค่ะนั่นก็คือการ
ใช่ครับ
กีดขวางการไหลการระบายน้ำและแน่นอนเมื่อมันมีเยอะๆแบบนี้คุณ
ครับ
ภูมิทัศน์มันก็จะไม่สวยสดงดงาม
ใช่ครับ
มองไปที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ว่าสบายตาเพราะเห็นผักตบชวานะ
สีเขียวใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันกลายเป็นความรกความน่ารำคาญใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารค่ะซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเลยก็จะได้มีมาตรการและแนวทางการดำเนินงานมีการมอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำกวงทั้ง 11 แห่งนะคะรับผิดชอบจัดการ
ครับ
ซึ่งก็ยังคงมีปัญหาและมีอุปสรรคในการทำงาน
ครับ
นั่นก็คือการขาดบุคลากรขาดเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ในการกำจัดที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งอาจจะขาดแคลนในเรื่องของงบประมาณบางส่วนแต่แน่นอนเรื่องแบบนี้เนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาไม่นิ่งนอนใจอบจ.ลำพูนเองกรมโยธาธิการและผังเมืองเองเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันมาจับมือกันช่วยกันในทุกๆมิตินั่นเอง
ครับ นั่นเรียกได้ว่าเรื่องอปทระดับล่างระดับบนระดับกลางเนี่ยเรามาร่วมด้วยช่วยกันจะเห็นดังในภาพนะครับลำธารสะอาดน้ำเดินดีไม่มีการหมักหมมของเสียเราสามารถรับน้ำใหม่ระบายน้ำเก่ากระจายมวลน้ำก้อนนี้เนี่ยไปสร้างประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าจะผ่านน้ำไปที่อื่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสร้างประโยชน์แก่คลองซอยต่างๆเพื่อการเกษตรต่อไปซึ่งในขณะนี้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายที่จะรอเรื่องของอานิสงส์น้ำก้อนนี้อยู่ยังมีอีกครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามอง ยังมีการวางแผนเตรียมสร้างอุโมงค์ผันน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วมในช่วงระยะ 3-5 ปี การก่อสร้างฝายพัชรธรรมเป็นการกักเก็บน้ำเป็นที่อยู่อาศัยและขยายพันธุ์สัตว์น้ำรวมถึงการรักษาคุณภาพน้ำไปพร้อมๆกันทั้ง 2-3 มิตินี้การสร้างศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแนวทางการจัดทำแลนด์มาร์คตลาดกรีนมาร์เก็ตเลียบลำน้ำกวงก็เป็นการพัฒนาภูมิทัศน์ไปในตัวหลังจากที่มีการนำสิ่งกีดขวางทางน้ำออกไปแล้วอย่างเช่นผักตบชวาหรือว่าเศษกิ่งไม้ต่างๆสองฝากฝั่งลำน้ำกวงก็พัฒนาเป็นแหล่งตลาดกรีนมาร์เก็ตต่อไปและมีอุโมงค์ผันน้ำที่จะสามารถจัดการน้ำได้ในห้วงฤดูน้ำหลากและฤดูน้ำแล้งนั่นเองแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของริมสองฝั่งแม่น้ำไปแล้วนะหลังจากที่มีการกำจัดผักตบชวาหรือว่าในส่วนของวัชพืชอื่นๆมันสวยมันสะอาดมันสบายตาสบายใจ
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ เนาะ ใช่ เห็นแล้วอยากไปเดินเล่น
เดี๋ยวสิลงไปว่ายน้ำก็ไม่ได้นะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามีการจัดการให้มีการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
อันเนี้ยไปแน่นอน